สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูปณิตาวชิรกุลนะคะ ค่ะ วันนี้วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ หน่วยที่สอง พืชรอบตัวเราค่ะ ค่ะ วันนี้ครูแอนจะมาสอนอะไรบ้างคะ พืชรอบตัวเรา ส่วนประกอบของพืชมีอะไรบ้าง หน้าที่ของส่วนประกอบของพืชมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบของพืช ต้นอะไรเอ่ยคะนักเรียน ต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วงมีส่วนประกอบอะไรบ้าง หนึ่งมีราก สองมีอะไรคะ ลำต้นนะคะ สามมีใบ สี่มีดอก ห้ามีผลนะคะ นี่ก็คือส่วนประกอบหลักๆของต้นมะม่วงค่ะ ค่ะ มาดูส่วนประกอบของพืชกันนะคะ พืชเนี่ยนักเรียนสังเกตไหมคะ รอบๆตัวเราเนี่ย รอบๆตัวเราก็จะมีต้นไม้ พืช และพืชแต่ละชนิดแตกต่างกันก็คือบางพืชแต่ละชนิดก็จะอยู่บนบก พืชบางชนิดก็จะอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ นักเรียนลองสังเกตรอบๆตัวนักเรียนดูสิคะ รอบๆตัวนักเรียนมีพืชอะไรบ้างนะคะ พืชที่อยู่ในหนองน้ำก็คือต้นอะไรคะ ต้นบัว พืชที่อยู่บนบกก็จะเป็นพวกทั่วไปอย่างเช่นต้นมะพร้าว ดอกไม้ต่างๆ สีสันสดใสสวยงามนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะของพืชแต่ละชนิด วันนี้เรามายกตัวอย่างต้นมะเขือเทศกันนะคะ ต้นมะเขือเทศนักเรียนชอบไหมคะ ชอบรับประทานลูกมะเขือเทศหรือเปล่า รสชาติเป็นยังไงคะ มีรสชาติเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ แล้วก็กรอบหวานนะคะ นักเรียนก็พบได้ส่วนใหญ่ในเช่นไข่เจียว ผัดมะเขือเทศ หรืออะไรคะ ส้มตำ ส้มตำนักเรียนที่นักเรียนหลายๆคนชอบรับประทานก็จะใส่มะเขือเทศไปด้วยใช่ไหมคะ ส่วนประกอบลักษณะสำคัญของต้นมะเขือเทศก็คือ หนึ่ง มีรากใช่ไหมคะ รากก็จะเป็นรากที่เรียวยาวแตกแขนงออกมาเป็นเล็กๆนะคะ ส่วนต่อไปคือลำต้น ลำต้นก็จะเป็นรูปร่างทรงกระบอกนะคะ แล้วก็มีกิ่งก้านยื่นออกไปใช่ไหมคะ ค่ะ จากลำต้นก็จะมาเป็นอะไรคะ ดอก ดอกเล็กๆก็จะเป็นสีเหลืองของต้นมะเขือเทศใช่ไหมคะ เหลืองอมขาวใช่ไหมคะ ปนขาวไปด้วย ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นใบ ใบมีลักษณะสีเขียวค่ะ เป็นใบแบนๆนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขียวเข้มๆใช่ไหมคะ แล้วก็สุดท้ายผลค่ะ ผลมะเขือเทศสีอะไรเอ่ย อ่า ถ้ายังไม่สุกก็คือสีเขียว แต่ถ้าสุกแล้วก็เป็นสีแดงค่ะ น่ารับประทานเชียว อ่ามาดูต่อไปค่ะ หน้าที่ส่วนประกอบของพืชมีอะไรบ้าง พืชแต่ละชนิดมีรูปร่างที่ต่างกันและสีต่างกัน ส่วนประกอบของพืชก็ได้แก่ลำต้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรคะ มีใบ มีดอก และมีเมล็ดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นต้นถั่วใช่ไหมคะ ก็จะมีเมล็ดออกมาใช่ไหมคะ แล้วก็ ต้นมะเขือเทศก็จะมีลูกที่สีสันสดใสสีแดงเลย ต้นมะพร้าวลักษณะลูกจะเป็นยังไงคะ สีเขียวกลมๆนะคะ เปรียบเทียบทั้งสามต้นลักษณะใบเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ลักษณะใบเมล็ดสีดอกก็แตกต่างกันไปด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ส่วนประกอบของพืชจะมีลักษณะที่สัมพันธ์กันกับการดำรงชีวิตของพืช เช่น ส่วนประกอบของราก รากก็จะมีลักษณะเรียวยาว แตกแขนงออกไปเป็นเล็กๆนะคะ อยู่ใต้ดิน เพื่ออะไรคะราก เพื่อยึดลำต้นให้ตั้งตรง และดูดน้ำและธาตุอาหารจากดินค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบของลำต้น ลำต้นก็จะเป็นส่วนประกอบที่ตั้งกระบอกตรง ตั้งตรง และมีกิ่งก้านยื่นออกไปนะคะ ลักษณะหน้าที่ของเขาก็คือชูกิ่งก้านใบดอก แล้วก็ลำเลียงน้ำจากรากค่ะ ลำเลียงน้ำผ่านเข้าไปสู่ ลำต้น แล้วก็ไปสู่ใบ ต่อไปค่ะ ใบ ใบมีลักษณะแบน ส่วนใบที่มีสีเขียวเนี่ยค่ะ มีเส้นนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ เส้นเนี้ยค่ะ ก็คือการอะไรคะ การสร้างอาหารของใบนะคะ ส่วนประกอบดอกค่ะ ดอกก็จะมีลักษณะสีสันสดใส เช่นบางดอกก็เป็นสีชมพู สีขาว สีเหลือง แล้วแต่บางชนิดมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นนะคะ ดอกเนี่ยก็จะมีเกสรอยู่ตรงกลาง ทำหน้าที่สืบพันธุ์ค่ะ ผลและเมล็ดนะคะ ก็คือผลที่มีเนื้อห่อหุ้ม นักเรียนสังเกตไหมคะ เนื้อห่อหุ้มเมล็ด ลูกนี้คือลูกอะไรเอ่ย แอปเปิลใช่ไหมคะ บางชนิดรับประทานได้ แต่บางชนิดรับประทานไม่ได้ค่ะ เม็ดข้างในนี่นะคะ สามารถไปเพาะ แล้วก็ ออกมาเป็นต้นใหม่ได้ค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ ส่วนต่างๆของพืชมาให้นักเรียนดูนะคะ พร้อมไหมยังคะ ไปพบกับสวนผักของลิปดาเลยค่ะ
มาใช้ประดับได้จ้ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนส
วนผักของลิปดา
สวัสดีลิปดากำลังทำอะไรอยู่เหรอ
กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ เห็นหรือเปล่าว่าสวนผักเนี่ยลิปดาช่วยกันปลูกกับแม่เลยนะ
ว้าวเยอะแยะเลยน่าอร่อยด้วย
ใช่ไหมล่ะนี่กำลังจะเก็บแล้วจะเอาไปฝากคุณย่าด้วย
ผักดีๆน่าอร่อยแถมมีประโยชน์
เพราะอย่างนั้นก็ต้องรดน้ำเยอะๆผักจะได้โต
ลิปดารดน้ำแบบนั้นไม่ถูกนะต้นไม้ไม่ได้ดูดซึมน้ำทางยอดสักหน่อย
ไม่ถูกตรงไหนอะก็ผลมันออกมาข้างบนก็ต้องรดน้ำที่ยอดสิมันจะได้ดูดซึมน้ำไวๆจะได้สวยๆไง
ไม่ใช่แล้วลิปดาต้นไม้ไม่ได้ดูดซึมน้ำทางยอดสักหน่อยรดน้ำไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกแถมถ้ารดมากไปยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่อะ
และต้องรดน้ำตรงไหนล่ะ
ต้องรดตรงโคนเพราะต้นไม้ดูดซึมน้ำทางรากแล้วรดอย่างพอเหมาะก็พอแล้ว
ถ้ามีรากไว้ดูดซึมน้ำแล้วส่วนอื่นของต้นไม้มีไว้ทำอะไรล่ะ
โอ้ยก็เรียนกันมาแล้วนี่นาลิปดา
ก็จำไม่ได้นี่นาโพล่าก็บอกมาสิ
เฮ้ยอยู่ๆมาถามแบบนี้โพล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เอ้ย
เป็นยังไงบ้างจ๊ะลิปดารดน้ำเสร็จหรือยัง
สวัสดีครับคุณนา
คุณแม่มาพอดีเลยค่ะโพล่ากำลังสงสัยว่าส่วนต่างๆของต้นไม้ทำหน้าที่อะไรบ้างล่ะคะ
หืม โพล่าสงสัยเหรอจ๊ะ ดีจ้ะสงสัยก็ถามรู้จักขวนขวายหาความรู้เป็นเด็กที่เก่งมากเลยจ้ะ งั้นแม่จะบอกให้ฟังนะจ๊ะว่าส่วนต่างๆของพืชทำหน้าที่อะไรบ้าง ต้นไม้หรือพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเหมือนกับคนเราดังนั้นโครงสร้างภายนอกของต้นไม้ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับร่างกายของคนเรานั่นแหละจ้ะ
ทั้งที่รูปร่างต้นไม้ไม่เหมือนกับคนเราเลยนะคะ
ถึงรูปร่างจะไม่เหมือนกันแต่ก็สามารถทำหน้าที่ที่จำเป็นเหมือนกันได้นะจ๊ะโครงสร้างภายนอกต้นไม้เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าส่วนต่างๆที่สำคัญของพืชมีอะไรกันบ้างส่วนสำคัญต่างๆของพืชก็มีรากลำต้นใบดอกและก็ผลจ้ะแต่ละส่วนของต้นไม้ก็จะมีหน้าที่ของมัน
ลิปดารู้ค่ะว่ารากมีหน้าที่ดูดซึมน้ำใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะและยังมีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารด้วยนะ
สารอาหารจากไหนคะ
จากในดินกับปุ๋ยใช่ไหมครับโดยดูดซึมไปพร้อมกับน้ำ
ใช่จ้ะแหมโพล่าเป็นคนสงสัยแท้ๆแต่ก็รู้ดีเหมือนกันนะจ๊ะส่วนลำต้นนี่เป็นส่วนสำคัญของต้นไม้เหมือนกับร่างกายของคนเรานี่แหละเป็นส่วนหลักแล้วก็จะมีท่อลำเลียงน้ำและสารอาหารไปยังส่วนต่างๆเหมือนกับร่างกายเราที่มีเลือดหล่อเลี้ยงนะจ๊ะ ส่วนใบก็มีหน้าที่ที่สำคัญนะจ๊ะรู้ไหมว่าใบทำหน้าที่เหมือนกับอะไรของคนเรา เออ
น่าจะเหมือนกับปากนะครับ โพล่าจำได้ว่ามีคำว่าปากใบ
ถูกต้องแล้วจ้ะ ส่วนใบจะมีปากใบอยู่ซึ่งมีขนาดเล็กมาก ทำหน้าที่เหมือนกับจมูกคน ก็คือหายใจนั่นเองจ้ะ นอกจากนี้ใบยังมีหน้าที่ที่สำคัญที่มีเฉพาะในพืชด้วยนะ
อะไรเหรอครับ
นั่นคือกระบวนการสังเคราะห์แสง ในใบของพืชจะมีโคลโรฟิลล์ซึ่งสามารถเปลี่ยนพลังงานจากแสงให้กลายเป็นพลังงานสำหรับพืชได้ด้วยจ้ะ ส่วนดอกก็มีหน้าที่ในการแพร่พันธุ์ โดยในดอกจะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ที่เมื่อผสมกันแล้วก็จะกลายเป็นผลของพืชชนิดนั้นๆเองละจ้ะ ซึ่งเมล็ดที่อยู่ในผลก็สามารถนำไปปลูกเพื่อกลายเป็นต้นใหม่ ดังนั้นผลส่วนใหญ่จึงมีรสชาติอร่อย เพื่อให้สัตว์หรือคนนำไปกินยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นแบบนี้นี่เองอะมีหน้าล่ะผักผลไม้ถึงได้มีรสชาติอร่อยแถมยังมีประโยชน์ซะอีก
ไม่ใช่แค่ผลที่มีประโยชน์นะจ๊ะ เราสามารถนำส่วนต่างๆของต้นไม้มาใช้ประโยชน์ได้อีกเหมือนกัน
ยังไงเหรอครับคุณน้า
ก็ต้นไม้ชนิดต่างๆ จะมีโครงสร้างภายนอก ส่วนใหญ่เหมือนเหมือนกัน แต่ก็มีรูปร่างที่แตกต่างกันไปแต่ละชนิด ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ให้แตกต่างกันไปได้จ้ะ เช่น ลำต้นผักตบชวาเป็นเส้นๆ แบบนี้เราก็สามารถนำมาสานเป็นตะกร้าได้ กิ่งของต้นหวายมีความแข็งเหนียว ก็เอามาทำหูหิ้ว ใบของต้นกล้วยมีขนาดกว้างใหญ่ ก็เอามาใช้ห่อของแล้วก็รองของได้ ส่วนต้นที่ให้ดอกสวยๆ เราก็เอามาใช้ประดับได้จ้ะ ทีนี้เราก็จะได้ตะกร้าแสนสวยที่ทำมาจากส่วนต่างๆของต้นไม้แล้ว
และก็นี่ค่ะผักผลไม้สวยๆและมีประโยชน์
เท่านี้กระเช้าผักผลไม้สำหรับคุณย่าก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ
โพล่าขอแบ่งผักที่เหลือหน่อยนะครับท่าทางน่ากินจัง
ได้สิ แต่ต้องจ่ายค่าผักมาด้วยนะ
โอ้ยลิปดางกอ่ะ
ไม่ได้หรอกโพล่าปลูกผักไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ถ้าอยากจะกินก็ต้องจ่ายมา เป็นขนมก็ได้นะ
พืชเป็นสิ่งมีชีวิต จึงมีโครงสร้างภายนอกส่วนต่างๆทำหน้าที่คล้ายกับคนเรา ได้แก่รากทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและสารอาหาร ลำต้นทำหน้าที่เป็นร่างกาย ใบทำหน้าที่หายใจและสร้างพลังงาน ดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์ และผลทำหน้าที่ช่วยในการขยายพันธุ์ น้องๆก็ลองไปสังเกตดูกันนะคะว่า ต้นไม้ที่บ้านเราปลูก มีโครงสร้างภายนอกอะไรบ้าง และเหมือนกันหรือเปล่า
เป็นไงบ้างคะ เด็กๆ เราได้ดูโครงสร้างของต้นไม้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แล้วก็นักเรียนก็สามารถเข้าไปดูได้เพิ่มเติมนะคะ ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของครูแอน ค่ะ วันนี้เราก็เรียนรู้หน่วยที่สองพืชรอบตัวเราแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแบบทดสอบกับแบบฝึกหัดนะคะ ก็เดี๋ยวคุณครูค่อยส่งลิงก์ไปให้ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ